สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไป set up ตัว ระบบ อุปกรณ์นะครับสำหรับการ live stream นะครับบันทึกวิดีโอ งาน คืนสู่เหย้านะครับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้เราก็ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับขนของออกมาจากรถยนต์นะครับที่เราเตรียมมานะครับตอนนี้ก็ขนค่อนข้าง ทุลักทุเลพอสมควรนะครับก็คือยัดเข้าไปนะครับแต่ก็ยังมีความจุสำหรับอุปกรณ์หลายๆตัวอยู่นะครับก็จะมีพวกกระเป๋าเป้นะครับสำหรับใส่อุปกรณ์นะครับ ต่างๆพวกสายสัญญาณนะครับพวกแคปจง capture นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับซึ่ง จะบอกว่ามันก็จำเป็นหมดนะครับที่เราจะต้องนำไปให้มันพร้อมนะครับแล้วก็จะมีชุดกล้องนะครับ ในเคสนี้ผมจะใช้ ตัว mirrorless นะครับ Lumix จี แปดสิบห้า นะครับ ระยะเลนส์กว้างกับระยะเลนส์แคบสองตัวแล้วก็จะใช้ เอ็ม ดี เอช สาม นะครับ Panasonic ตัวใหญ่นี้ช่วย สำหรับจับภาพบรรยากาศมุมกว้างนะครับเดี๋ยวไปสำรองสักสองตัวนะครับแล้วก็ดูว่าตัวไหนจะเหมาะสมกับใครครับ งานเป็นงาน กินเลี้ยงนะครับ ร่วม reunion นะครับสำหรับคณะ ศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นโต๊ะจีนนะครับมีงานเลี้ยงมีเวทีนะครับกิจกรรม มี การทำ กิจกรรมร่วมกันนะครับของศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์นะครับก็มาถึงหน้างาน นี้ก็จะมา set up นะครับสองคนเดี๋ยวขอวางกล้องไว้ตรง กับทีมพี่เครื่องเสียงก่อนเราได้รับ โอกาสนะครับจากทีมทางทีมพี่บอย บี เค เค นะครับในการร่วมมาแจมกับงานนี้นะครับเราดูแลในส่วนของภาพขึ้นจอแล้วก็บันทึกกับ record นะครับตลอดทั้งงาน แล้วก็เอาตัว plate นะครับมาวางกับขาตั้ง ซึ่ง ตัวลักษณะโต๊ะ wide frame แบบนี้ข้อดีมันก็คือมันพับกลางแล้วมันเล็กนะครับมันสามารถยัดเข้ามาในรถเก๋งแบบเมื่อกี้ได้นะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้รถขนาดใหญ่ในการขนย้ายนะครับน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานนะครับซึ่ง <coughs> ตัว wide frame เนี่ยเราจะเอามาสองชุดนะครับชุดหนึ่งสำหรับการตั้งอุปกรณ์คือตัวนี้นะครับตัวสูง นะครับตัวสูงเจ็ดสิบห้าเซนกับตัวสูง หกสิบเซนอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ทำเป็น stage ขาตั้งกล้องเดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่าเวลาไปตั้ง stage เนี่ยมันก็จะสามารถ เอาขาตั้งกล้องใหญ่ๆเนี่ยกับคนไปยืนบนนั้นได้เลยนะครับแข็งแรงมากนะ เป๋าเป้ก็เตรียมนะครับเปิดซิปพร้อมสำหรับการนำอุปกรณ์ต่างๆมาต่อพ่วงให้ระบบมันทำงานตามฟังก์ชันที่เราต้องการ วันนี้นะครับมันจะมีโจทย์ที่ว่านะครับจะต้องมีกล้องเดินสามารถเดินตลอดทั้งงานนะครับมีพื้นที่ในการจัดค่อนข้างกว้างขวางเราใช้ Accsoon CineView เอช ดี นะครับในการ ทำงานร่วมกับระบบ โอ บี กล่องนี้ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นกล่อง ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ตัวหัวใจหลักคือ Switch Switcher นะครับ โอ ซี โอ ซี เอ่อ Stream Deck นะครับนี่ก็จะเป็นตัวกล่อง โอ บี ที่ผมต่อขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆนะครับ ก็ ทำเหมือนกับคนใช้งานนะครับ ก็พยายามจัดวางตำแหน่งให้มันเหมาะสมนะครับ <coughs> การวางอุปกรณ์นะครับสำหรับทีมเครื่องเสียงทีม โอ บี เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราวางแผนผิดตั้งแต่ต้นนะครับ กระบวนการในการทำงาน flow งานต่างๆ ก็จะยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็แกะมาทั้งสองหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าด้านนี้ก็จะเป็นฝั่ง Switcher โอ บี ที่เราจะทำการควบคุมสายสัญญาณ ตัว Sub Mix ที่จะคอยควบคุมสัญญาณเสียงนะครับ ที่เวลาดึงเข้ามาจากทางทีมเครื่องเสียงของพี่บอย นะครับ แล้วก็จะหา ตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เราจะใช้ประจำนะครับ ผมเลือกใช้โน้ตบุ๊กนะครับ Lenovo Ryzen ห้า นะครับ ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ มัน มันเป็นรุ่นซีรีส์ Legion นะครับ Legion ห้า นะครับ เป็น format ที่ดีมากๆนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ย นอกจากมีพอร์ตต่อ ยู เอส บี สอง พอร์ตแล้วเนี่ย ด้านข้างก็จะมีอีกข้างละพอร์ต ทำให้มันมีพอร์ต Type A ถึง สี่ พอร์ตนะครับ รวมถึงตัวพอร์ต Type C นะครับ ซึ่งสามารถต่อ hub ต่ออะแดปเตอร์นะครับ เพื่อต่อภาพจอนอก แยกเป็นจอสลับอะไรต่างๆ ได้เยอะ ข้อดีของการเอาคอมพิวเตอร์ที่มันมีพอร์ตเยอะๆ ไปใช้งานในงาน โอ บี เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลอง test ดูเนี่ย Lenovo Legion รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ทนมือทนตีนพอสมควรนะครับ สามารถที่จะทำงานในสภาพแวดล้อม แต่ละประเภททั้งห้องแอร์ทั้ง outdoor นะครับ ทั้งตากหมอกสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยม นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ รวมถึงตัว Wireless นะครับ ซึ่งวันนี้ ท่านอาจจะได้เห็นภาพกระบวนการทั้งหมดนะครับของงานกิจกรรม เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเห็นภาพว่ากว่าจะมันเป็นระบบ โอ บี ที่มันจะสามารถสวิชแล้วรันงานได้อย่าง smooth เนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการเตรียมการยังไงบ้างนะครับ ให้เห็นภาพว่าเผื่อทุกท่านจะเห็นใจนะครับ เวลาเรียกราคางานไปก็อย่าต่อรองจนกระทั่งแบบ เอ่อ เหมือนเป็นเครื่องปั๊มน้ำเครื่อง อะไรไปต่อแล้วมันก็จะเสร็จนะครับ มันต้องใช้ประสบการณ์ใช้อุปกรณ์หลายตัวทำงานพ่วงให้มันสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนี่ก็จะเป็น
เออวางเรียง เออ เราจะเอา
ทีมงานนะครับ
เพจนี่เนาะ ตั้งแบบนี้เนาะ
ก็สามารถที่จะ
ไว้หน้าต้นไม้จุดหนึ่ง
ทำงาน จริงๆรันแค่สองคนก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้กล้อง
อ่าหน้าต้นไม้ระหว่างต้นมะพร้าวกับต้นปาล์ม
เดินนะครับในการ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้
ในการควบคุม
ยิงเข้าไปด้านข้าง
นะครับแต่นี้ผมจะใช้คนทั้งหมดสามคนในการรันคิวนะคนหนึ่งคุม Switch โอบี
เออแล้วก็จะมีตรงกล้องกลางตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ต้องขาใส่ stage
คนหนึ่งคุมกล้องสำหรับจับศิลปินด้านข้างนะครับอีกคนหนึ่งก็คุมกล้องเดินกับกล้องกลางนะครับ
เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ยกขึ้น ยกขึ้นสูง แค่จุดนี้กับจุดนี้
ซึ่ง
นะ
เมื่อทำงานเข้าขากันแล้วเนี่ยนะครับจำนวนคนอะไรต่างๆ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการทำงานทั้งหมดนะครับ ที่ หลายๆท่านจะได้เห็นภาพว่าเออเนี่ยนะนะครับ ทีม โอ บี นะครับ แม้จะใช้ อุปกรณ์นะครับที่มันซับซ้อนนะครับ เหมือนเหมือนเห็นข้างนอกมันจะง่ายๆนะครับ แต่ว่าข้างในมันมีกระบวนการคิดกระบวนการ เซตอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่พอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นแล้วอุปกรณ์ครบแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะมาเป็นทีมงานที่มันสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ smooth ได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องผ่านกระบวนการผิดพลาดล้มเหลวมานะครับ การจัดหาอุปกรณ์การซื้ออะไรต่างๆนะครับ ของถึงมันจะมีเยอะนะครับ แต่มันก็ได้ใช้เกือบทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันปัญหา ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหน้างานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อ ไฟนะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณไม่ได้ต่อไฟเลี้ยงระบบมา แต่ว่าต่อ อุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ก่อนนะครับ นี่ Lenovo Legion นะครับ ด้านหลังมีพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ตด้านข้างอีก <coughs> ข้างละพอร์ตนะครับ ก็ทำให้การต่อพ่วงอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันดีมากๆนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าโน้ตบุ๊กรุ่นหลังๆเนี่ยทำไมมันลดพอร์ตโน่นนี่นั่นลงมันจะมินิมอลอะไรนักหนา จริงๆมันมีปัญหากับผู้ใช้งานที่เป็นลักษณะ pro user มากๆนะครับ เพราะถ้าพอร์ตมันน้อยเนี่ย กระบวนการดิ้นรนอะไรต่างๆ ในการเชื่อมอุปกรณ์ โดยเฉพาะอุปกรณ์ โอ บี ที่มันมี สวิตช์ทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียง เสียงเข้าเสียงออกภาพเข้าภาพออก แล้วก็มีไฟเลี้ยงต่ออุปกรณ์ ที่มีกำลังไฟมากพอเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรสำหรับโน้ตบุ๊กที่จะเหมาะกับงาน โอ บี นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเครื่อง Macintosh นะครับ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับ เครื่อง Macintosh ไม่เหมาะกับงาน โอ บี นะครับ ให้ให้ดิ้นตายยังไงก็ มันก็ได้แค่ความเท่แต่ว่า การใช้งานจริงลำบากมากๆนะครับมองหา Windows คอมพิวเตอร์ Windows ที่มัน ใช้งานได้ดี แล้วก็ ไอ โดยโดยรวมถึงการต่อ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ มีผลกระทบทั้งหมดนะครับ ต้องถือว่า ยังไงระบบโน้ตบุ๊ก Windows ก็ได้เปรียบหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็จะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ Hub นะครับ เพราะว่า คอมเครื่องนี้ใช้งานมาบ่อยมากจนกระทั่งพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พังเรียบร้อยนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ต้องต่อการ์ดจอจอแยกออกมาเพื่อที่จะส่งไปขึ้น จอ แอล อี ดี ที่อยู่ในหน้างานนะครับ ต่อเมาส์นะครับ แล้วก็จัดวางอุปกรณ์ไม่ให้มันเอเดเคขะนะครับ แล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่สามารถที่จะปรับจูนอะไรต่างๆได้ง่าย เวลามันมีปัญหาหน้างาน สามารถหยิบจับแก้ปัญหาได้ไม่ใช่ พันกันอุตลุดเป็นไปหมดนะครับ เป็นระเบียบก็จริง แต่ก็ต้องให้มันให้มัน มีความหลวมๆในความเป็นระเบียบอยู่ด้วยนะครับ สายสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ พยายามอย่า ให้มันสัมผัสกับฝุ่นนะครับ ดินอะไรต่างๆ เพราะพอเข้าไปหน้าคอนแทคก็จะมีปัญหานะครับ นี่ผมจะต่อ สาย ยู เอส บี Type A ไป Type B นะครับ เพื่อเข้าสู่ตัว Submix สาย ยู เอส บี ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ พยายามลงทุนกับมันหน่อยนะครับ ผมเลือกใช้ ของที่มันเป็นของยี่ห้อไหนนะครับ ไอตัว Ugreen ที่คนใช้เยอะๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อเอาสายแถมมาประกอบโน่นนี่นั่นเนี่ย กำลังไฟหน้าสัมผัสทองแดงมันมีปริมาณที่แตกต่างกันมันทำให้ระบบต่างๆมันทำงานไม่ถูกต้องก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ สายสัญญาณนี่ก็สำคัญมากๆ ถ้าลงทุนได้ก็ลงทุนซะนะครับ ซื้อของที่มันเหมือนๆกันเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเป็นตราบาป อะไรนักนะครับ สำหรับ งานเทคนิคงานอิเล็กทรอนิกส์งานเครื่องเสียงงาน โอ บี เนี่ยนะครับ เอ่อ ที่เราต้องใช้ของที่มันเหมือนกันบางที บอกเมียเมียก็บอกว่าทำไมมีของเหมือนกันสองอย่างสามอย่าง ทำไมต้องซื้อรุ่นเดียวกัน ที่ต้องซื้อรุ่นเดียวกันเพราะว่า พอมันทำงาน เหมือนกันหลักการทำงานคล้ายกัน มันก็จะทำให้การผิดพลาดต่างๆน้อยลงนะครับเห็นไหมกล้องเหมือนกันยังกับแฝด <laughs> นะครับ แต่มันก็จำเป็นนะครับถ้าซื้อต่างรุ่นต่างยี่ห้อ โทนภาพโทนสีออกมาไม่เหมือนกันอีกนะครับ จัดวางให้มันแน่นหนา อุปกรณ์สายรัดนะครับ อย่างยางยืดรัดไปรษณีย์เนี่ยก็ มันก็ต้องผ่านกระบวนการคิดกระบวนการทำมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันถึงจะสามารถที่จะ จัดการปัญหาหน้างานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ การ set up ขั้นตอนกระบวนการนี้เนี่ยจริงๆก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับในการ set up ระบบ ตั้งแต่การขนของลงนะครับ การตั้งขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มพอเซต โอ บี เสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มไป เรื่องขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็เป็นของจีนนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ถูกๆของ โอ บี งานงานกล้องงานเครื่องเสียงนี่คือ สองพัน กว่าบาทนะครับ หลายๆคนบอกว่า สองพัน กว่าบาทนี่มันสูงจังนะแต่ว่า ของยี่ห้อของแพงมันก็เป็นหมื่นก็มีนะครับ มันก็แข็งแรงแหละนะครับ ของดีมันก็มีราคาก็ดีนะครับ แต่ว่า ด้วยศักยภาพด้วย การจ้างงานในตลาดกลุ่มล่างๆเนี่ย มันก็ไม่ซื้อของดีมากก็ไม่ได้นะครับ เอาพอใช้นะครับ ให้มันสามารถทำงานได้ อีตัวของจีนเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ หัวน้ำมงน้ำมันอะไรที่มันเป็นสเปคสูงๆเนี่ย เอาจริงๆชีวิตจริงมันไม่ได้หมุนบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ มันไม่ใช่งานถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำ วิดีทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเซตกล้องเดินนะครับ ที่ผมพยายาม ลดข้อจำกัดนะครับ เรื่องการตั้งค่าอะไรต่างๆ จะเห็นภาพว่า บางทีความยากมันก็ดีนะครับ การละเอียดนะครับ มันก็ดี แต่ว่าถ้ามันจะทำให้งานช้าลงสักสองนาทีเนี่ย สองนาทีในการรอทีม set up เนี่ย ทุกคนจะจับจ้องมาที่ทีมกล้องเนี่ย มันไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามออกแบบอุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ให้มันหนึ่งทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ operate คนไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้งานให้มันน้อยๆนะครับ กางปุ๊บต่อปั๊บให้มันใช้งานได้ทันที อย่างกล้อง เอ็ม ดี เอช สาม เนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องที่ กล้องตั้งตัวนะครับ เพราะครั้งแรกที่ซื้อมาเป็น ตอนแรกใช้ Handycam นะครับพอเปลี่ยนไปใช้กล้อง Panasonic เอ็ม ดี เอช สาม เนี่ยมันก็ มีอายุ เซ็นเซอร์อายุเลนส์ของมันเนาะนะครับตรงนี้ก็ใช้มาประมาณสี่ปีแล้ว ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ ทำกำไรให้ ระดับคุ้มค่าตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีก็เลยต้องใช้ต่อ <laughs> นะครับแต่วันนี้เนื่องจากมันเป็นงานกลางคืนแล้วก็ต้องการความคมชัดของศิลปินเราจะใช้ mirrorless นะครับ mirrorless ก็เลือกใช้รุ่นต่ำอีกแหละนะครับเป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะครับ ตัว Lumix จี แปดห้า นะครับในการ จับภาพไปที่ศิลปินนะครับซึ่งจะมีด้านข้างเวทีเพราะว่าต้องบอกงี้ว่าการเอากล้องกลางไปจับ จับ center เวทีแล้วมันเกิดภาพเจาะบริเวณจอ แอล อี ดี ที่มันขึ้นเนี่ยผมเป็นเป็นอะไรที่แบบ จะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากนะครับไม่ควรเกิดขึ้นกับทีมถ่ายทอดสดที่มีประสบการณ์นะครับ คล้ายๆกับ เครื่องเสียงเวลาเขาล้อกันเขาจะบอกว่าถ้าใครทำไมค์หอนเนี่ยก็คือจะต้องโดนค่าปรับนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นทีมกล้องทีม โอ บี ก็คือถ้าใครทำภาพเจาะขึ้นจอเนี่ยก็ ก็ถือว่าต้อง ต้องได้รับการลงโทษนะครับอย่างสถานหนักไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ ugly มากๆนะครับเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเป็นอะไรที่วงการ โอ บี มองว่าสิ่งนี้คือ คือเหยครับ <laughs> ใครทำแล้วมันก็เหยเพราะว่า มันไม่ควรจะเกิดภาพนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกาง ตั้งกล้องนะครับ สำหรับขาตั้งนะครับตัวนี้อาจจะต้อง วางเพลทให้มันอยู่แนวแนวขวาง นะครับน่าจะแคบไปผมว่าคิดว่าน่าจะต้องใช้ เพลทสองตัวมาต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองวางก่อนนะครับถ้ามันไม่ได้ยังไงก็ เดี๋ยวค่อยปรับหน้างาน นะครับนี่ก็ ลองลองจับเพราะว่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าพื้นที่หน้างานแต่ละที่เนี่ยนะครับมันก็จะมีความ ไม่สมบูรณ์นะครับมันมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราก็ต้องพยายามหา หาประสบการณ์หา skill นะครับให้มันแก้ไขปัญหาได้ง่ายไม่ใช่ว่าไปเจอปัญหาแล้วก็จะบอกว่าอันนี้อันนี้ทำไม่ได้ครับอันนี้ทำไม่ได้ครับเพราะคนจ้างงานเขาไม่ได้อยากจะได้ยินปัญหาเนาะเขาอยากจะดูว่าเราจะแก้ปัญหาแต่ละอย่างยังไง เนี่ยครับลองทดลองวางแล้วไม่ได้ฮะ นะครับคงต้องใช้สองชุดมาต่อกันไม่งั้นก็คงจะไม่ไม่รอดนะครับ เพราะจะต้องมีคนไปยืนคุมกล้องอยู่มันต้องมั่นคงมาตรฐานระดับหนึ่ง งานกลางคืนมันจะมีปัญหาเรื่องแสงนะครับจะดูว่าจุดที่เราอยู่มันอาจจะมืดนะครับทำให้การทำงาน ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับเนี่ย วางแล้วไม่น่าจะโอเค เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนรูปแบบกันดูนะครับอันนี้จะเป็น stage ของพี่บอยนะครับ และนี่ก็จะเป็นชุดกล้อง Panasonic Lumix จี แปดห้า นะครับ ใช้เลนส์ซูมนะครับไปที่ศิลปิน ระบบ โอ บี ของเราก็จะต่อ เรียบง่ายแบบนี้นะครับ ข้างในแม้มันจะซับซ้อนแต่เราก็ต้องจัดวางอุปกรณ์ให้มันเหมาะสม
อะไรของมึงไม่รู้จักคณะเกษตร
ระบบ wireless เราจะใช้ตัวปล่อยตัวรับ
โอ้ย
สอง ชุดนะครับ ตัวชุดหนึ่งเป็นกล้องเดิน อีกชุดหนึ่งเป็นกล้องจับศิลปินด้านข้างตัวนี้ ที่ต้องใช้ wireless เพราะว่าพื้นที่หน้างานมันเป็นการ การงานเลี้ยงเนาะมีการเต้นมีการเดินตลอดเราไม่รู้ว่ามันจะทำให้แขกที่ร่วมงานสะดุดสายอะไรยังไงเนี่ยก็ต้อง แก้ปัญหาด้วยการใช้ระบบ wireless นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับในการเลี้ยงระบบอาจจะลุ้นๆหน่อยนะครับ แต่ก็เราเตรียมสตับแบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือกล้องกว้าง นะครับ ไว้จับบรรยากาศกว้างๆเอาไว้ทิ้งแช่ ผู้ร่วมงานนะครับ แล้วก็สายสัญญาณต่างๆนะครับ ที่จะเชื่อมกับระบบ อันนี้ก็จะเป็นตัว ระบบ โอ บี ถ่ายทอดสดขอนแก่นนะครับ ท่านใดสนใจจ้างงานโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก สอง แปด ศูนย์ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปสวัสดีครับ